เมื่อยเนาะครับเนาะ
หายใจบ่ทั่วท้องเลย
เพิ่นมาฮอดไสแล้วบ่ป่านนี้ก็ได้ผู้โทรนำก็โทรนำเนาะครับเนาะ เอาได้ยินเสียงเติมเติมบอนมาแล้วบ่ ได้ยินเสียงเติมเติม
โอ้
มาแล้วว่านี่ครับ FC ครับผม ไอ้ล่ะมาแล้วไปแล้วนี่
ลุ้นด่วนครับ
ครับผมลุ้นครับเนาะลุ้นไปนำกันครับ FC ครับผม เอา 800,000 เลยครับ
โอ้
FC ครับผมโอ้
ปาโทษ
โอ้พูดนะครับ FC ครับมาแล้วมาแล้วครับ
ปาโทษ
FC ครับผม
ปาโทษปาโทษพี่น้อง
โอ้มาแล้วมาแล้วครับซ่อง
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
อ้าวจอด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 ที่ไปทางไหนบัดนี่โอ
ปาโทษปาโทษปาโทษ เฮ้ย
โอ้
้มาแล้วมาแล้วครับ
เฮ้ย
ตั้งกล้องเลยลืมกล้อง
โอ้ลืมกล้องมันว่าเฝ้าเลยมันว่า
โอ้
ตาเหลือกเลยพี่น้อง
ครับผมนะ
เอามาแล้วพี่น้อง
เอาครับ เอารอแป๊บหนึ่งครับพี่ครับผม้
โอ
เอา พูดนะ
ไฟแลบด้วยทอเป้าแห้งพี่น้อง
ครับ
ปาโทษปาโทษ
ว้าว
ซ่อง 50,000 มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาครับพี่ครับผม ซอง 50,000มาแล้วครับ FC ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปาดท่าน
เอา
ขึ้นก็ขึ้นไล่สดเลยลืมซ่องไงเนี่ย
เอ
เด้
้
โอ้เพิ่นโทรมาพอดีติ
ย ปาดโทษปาดโทษ
โอ้โทรมาพอดีแม่บ้านโทรนำจะมันจังเทีย
โอ
เสียง้โทรศัพท์ดังอยู่ว่าสัน
แม่บ้านโทษน้ำจะลืมซ่อง
เฝ้าด่วนเลยวะดิ
<laughs> ปาดโทษเสียเลยคนรอดทั้ง
เอาครับ
ครับสวัสดีครับ
ประเทศ
ครับ
สวัสดีครับ
เอา
ผมเอา คนรอทั่วประเทศครับ
มาแล้ว
FC ครับผม
เออ
ขึ้นไล่สดไปย่างดีเนาะ
เออ
เริ่มซ่องนะ
อืม
อ่า
แม่บ้านโทษน้ำแล้ว
อ่าเพิ่นส่งมาให้ฮอดบ้านเตี้ย
แม่นรอบนี้บ่ต้องไปนั่นพี่
ปาดโทษ
อืมครับ
น้อง
อ่า อืม
เพราะว่าเงินเฮาน่ะมันมาจำเขาก่อนแล้ว
โอ
เออ้ อืม
แล้วก็ขอก่อนแล้ว
อืม
ครับผม
ก็เลยใจเย็นได้
แล้วใจเย็นได้
อืม อ
อ๋อื
ม
วันนี้ใส่ไข่พิเศษ
เฮ้ย
เออโถ
วันนี้ใส่ไข่พี่น้อง
เอ้า
ตั้งไหนเขาว่าใช่ใคร
เป็นจังไดจังว่าซั่น
เขาเฮ็ดตั้งแต่เขาพี่วิเคราะห์ตั้งแต่หลังหวยออก
โอ
โอ้
้
อ่า
อืม
เพราะว่าเขาวิเคราะห์ตั้งแต่หลังหวยออกเลย
อืม
อ่า
พลาดมองใดพี่น้อง
เฮ้ย
พลาดบ่ไหม
พลาดมองบ่ตัดสองตัว
โอ
โอ้เอาเพิ่น้ว่าสามตัวดิ
ย
นั่นแหละ
อ้าว
สามตัวอยู่แต่ว่าเขาต้องตัด
โอ้เพิ่นว่า
อ่า
ต้องตัดสองตัวแต่ว่าของเพิ่นนี่สามตัว
แม่น ของเพิ่นนี่สามตัวแล้วแต่ว่า
อ่า
โอ
พวกเจ้าสิ้ตัดบ่ตัดแต่ว่าเฮามันนั่นเอง
โอ
เอางด้ก่อนของเพิ่นเขาดิ
ของเพิ่นเข่าดิอืม
เขาดิ
50 503มันบ่
อืม เออ
แม่น
อ่า
เขาตรงๆ
เขา
เขาตรงๆเลยมันน่ะ
อ่านั่นแล้ว
อืม อืม
โทษหลายๆพี่น้องให้ท่า
อ่า
เออ
อืม
ตั้งกล้องขึ้นไล่สดอย่างดี
อ่า
เออ
<laughs> เปล่าไร
เปล่าหลายเท่าไหร่ซ่องบ่เอา
เออ เออ
เมียแม่บ้านโทษนำ
เออ
เออเอาเมีย
เออ
มาเอาซ่องมาเอาซ่อง
กับเมีย
<laughs>
ฟ้องมาเด้อฟ้าเปิดฟ้องเด้อว่าสิ
เออ เออ
มันสิบ่ทันเรียนบ่อืม
เอากับเข้าตัวกลับเนาะอาจารย์แล้วเนาะงวด
โอ้
เจ๊จะหัวจะของแม่นครับ
ที่ผ่านมาเนาะ
กะเข้าสองตัว FC ก็ต้องตัดเด่นเอาน้ำนะครับ
อ่า
FC ครับผม
โอ้ย
โอ้
พี่น้องเป็นจังไดเนาะถ่าโดนบ่เนาะ
อืม
เออ
โอ้โดนเติบอยู่
โดนเติบพี่เต้
เนี่ยโดนเติบอยู่อ่ะจอดรถอัน
จอดรถไปหั่นละ
ดับเครื่องแล้วตัว
ดับแล้ว
โอ
เออ้
ครับผม
ฝ้าวหลาย
เฝ้าหลายเนาะครับเนาะเอาผู้โทร
เอา
เออ
มานะครับ FC ครับ
จะฝ้าวโทษด้วยพี่น้อง
เบิ่งทางไลฟ์สดเด้อครับ FC ครับผม
สายใหม่ โทษจะเศร้าเหมือนได้พี่น้อง
เออ
งวดนี้สามตัวดิเพิ่นยังมั่นใจคือเก่าแม่นบ่อาจารย์แหละ
ไม่เข้าภายใน3ตัวคืนเหมือนเดิม
โอ
โอ้้
เออ
มั่นใจคักปานนั้นนะครับเจ้าของสูตรเพิ่นครับ
เงินนั่นมันเป็นสิ่งที่พี่น้องเขาสิโอนมาตั้งแต่หลังหวยออก
หือ
โอ
ที่
้
อืม
ก็สิมั่นใจเขาข้างวันเนี่ย
อ่า
ครับ
งวดที่ผ่านมาเขาคนเนี้ยเขาบ่เห็นหน้ากันเนาะ
ครับ
บ่หูจิตหูใจเขา
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยไปเข้ามาสี่คนหมดเลยพี่น้อง
โอ้ตัว
เข้ามาสี่เด้
อ่า
มาสี่คนพุ่นน่ะ
แม่นแต่ว่าแอดไปผู้เดียว
อ่าโอ
ตอนที่ไปว่าเงิ
อืม
้
นรอบก่อนน่ะ
เสียวบ่
อ่า
กับบ่ได้คิดเสียวหรอก
โอ
อืม
แนวเขามันอยู่ร้านอาหาร
้ โอ้มันอยู่ในเมืองอยู่
เออ
แม่นนัดกันอยู่ร้านอาหาร
อืม อืม
ก็สิมั่นใจตัวจนจะได้ขายห้องเนาะ
เออ
แม่นบ่
แม่นอยู่
แม่น
จนได้ขายห้องเอาเงิน50,000ไปเอาซ่องมานี่ฝากพ่อแม่พี่น้อง
อืม
FC นี่
แม่น
ครับอืม
บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
ครับ
ก็
อืม
เฮ็ดเพื่อพี่น้องล่ะเอ้า
เออ
บอกกันนั่นตรง
เออ ว่าง่ายๆก็คือ ส่วนหลายนี่เพื่อ FC ทุกคน
แม่น
อ่า
แต่ว่าส่วนตัวกับเพื่อเจ้าของน้ำแน่
แม่น
<laughs> ก็มีทั้งใดทั้งเสีย้เนาะธรรมดา
โอ
เพราะว่างวดหันซื้อบ่ได้อีหลีพี่น้อง
อ
เออ
งวดนี้ขอืพิเศษ
ม
เอาโทกันกล่องออกมาอย่างดี
เอาง่ายๆว่าเพิ่นสิส่งไปใช้กับยา
เออ
อ่า
แต่ว่า
เอาถือจะเห็นไหมหยัง
ช่างเลยเนาะพี่น้อง
ใช่ล่ะโอ้
เต้โอ
้
ครับ FC ครับเนี่ยโชว์ของแท้ครับ
นี่ ของแท้มาแล้ว
ไปเอามาแล้วพี่
FC ครับผม
อ่า
น้อง ไปเอามาแล้ว
ครับ
อื
ซองของแท้ครับ FC ครับผม
ม
ว่างานขึ้นไล่สดอย่างดีเลยพี่น้อง
เออ
อืม
ว่าสิเปิดแล้วหันเนี่ย
เออ
อืม
ลืมช่อง
เออ
แม่บ้านโทรนำ
ทีมกล้องได้ไปยังไงเลย
จับรถได้ไปอันนะ
<laughs> เริ่มหดกล้อง
ลืมวันกล้อง
<laughs> ครับผมเอาคำว่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับด้วย
อืม อืม
FC ครับผม
ถ่ายพี่น้องแป๊บซี่ FC แป๊บหนึ่งพี่น้องจะเปิด
ครับ
อืม
ครับ
พร้อมๆกัน
เอา
ครับผม
หลายคนหลายคนมาแอด เจ้าคือว่า
อืม
อืม
เปิดผู้เดียว
เออ
ว่าหึ ว่า
เอ้าเพิ่นถามอยู่ติ
มีคนถามอยู่ติอยู่นี่
แม่น
โอ้โธ
ว่า FC นี่ก็สำคัญเว้ย
บัดนี้
<laughs>
ผมเป็นคนซื่อคนตรงพี่น้อง
เออ
อ่า
เห็นพร้อมๆกันเลย
อ่า
อืม
ได้ก็ได้พร้อมๆกันเลย
อ่า
เออ
บ่มีการกักบ่มีการโกรธพี่น้อง
ครับ
อ่า อ
เต็งอืย่างเดียว
ม
อืม
โอ้
เป็นอย่างเดียวเลย
แม่น
อืม
อืม
มั่นใจคือเก่าครับพี่น้อง FC
ครับผม
อื
อืม
ม
ถ้าไม่มีภายใน3ตัวนี้ขึ้นเงินคือเก่า
โอ้
โอ้
ยังมีโอกาสแต่ว่าแอดมินนี่อยากให้แตกคือว่าอยากให้แตกบาดถามเนี่ย
งวดนี้อยากให้แตกพี่น้อง
โอ้ งวดว่าหันกล้ากล้ากลัวอยู่
งวดว่าหันมันซื้อบ่ได้
โอ้ อ่า
สาธุเด้ออย่าออกเลยแม่สนอก
อ่า
<laughs> ออกอยู่แห่งถือแค่สองตัว
อืม
ออกคือ2ตัว
อืม
เขากับพร้อมสิขึ้นเงินทันที
แมน
โอ
อื
เอาไงมันมี7336มันวะ
เออ
ครับ
ของเขาให้มา793
โอ้
งวดที่ผ่านมาได้พี่น้อง
เออ กระถือของเพิ่นอยู่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ถือ
เพิ่นว่าบ่ถือ
ตัวเจ้าของเพิ่นน่ะ
แม่น
โอ้ครับผม
ขอซ้ำนี่เพิ่นยังว่าบ่ถือ
อืม
วันนี้เพิ่นสิขอสามตัว
โอ้
จันได้พี่น้อง เปิดก้อนได้ก้อนพี่น้อง
โอ้
โอ้ครับผมเปิดก่อน
วันนี้ขอพิเศษใส่ไข่
โอ้
ขอก่อน
อืม
เพิ่นสิส่งไปใส่กระยาของน้องเพิ่น
เออ
แต่ว่าห้าวขอเป็นชุดแรก
โอ้เพราะว่าเขามัดจำไว้แล้ว
แม่น เพราะว่าเพิ่นได้เงินทางเฮาเลยเด้ เงินห้องทองแล้วนะ
เออเออครับผม
เงินห้องทองแล้วเด้พี่น้อง
ครับ
แต่ถามแฟนคลับแฟนช่อง
ครับผม
พร้อมกันหรือยัง
เอาพร้อมแล้วครับ
ว่ากันยังพี่น้อง
ครับ
ท่านได้แกะเด้พี่น้อง
เออบ่ทันได้แกะ
โอ้เอา
เบิ่งชัดๆเอาบ่ทันได้แกะ
มันมาดเลยยังไม่แกะครับผม
ยังบ่ทันได้แกะแกะอยู่นี่เลยพี่น้อง FC
เออเอา
เอา
มาลุ้นกัน
ครับผม
ลุ้นกัน
ว่าสิตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่อง
ครับผม
โอ้
แกะใหญ่ตัวละพี่น้อง
อืมโอ้ยเพิ่นก็ติดอย่างดีเนาะย่านเฮียเนาะ
เอาทางใดละพี่น้อง
เอาซ่องหาหมื่น
มันคือสั่นแต่นะ
โมมันสิแตกสามตัวซะบ่ล่ะ
รอบก่อน
ว้ายแกะงามๆในแกะขี้ไล่ไร
โอ้
เอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
วิวิพี่น้อง
เอามาลุ้นด้วยกัน
ครับผม
วิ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 พี่น้อง
หืม
วิวิ
มันหยังระบาดนี่
วิวิ
หืม
วิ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 
อืม
มันไม่ได้เฮ็ดตัวนี้พี่น้องใจไรอะ
โอ้
วิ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 
โอ้โอ้
วิวิ
โอ้ยในคนบ่เคยแกะซองเนาะครับไม่จริงครับผม
เพราะนั้นจะ
เออ
เอากล้าท่องไปเป็นประกัน
เออ
มาแล้ว
มาแล้วครับ FC ครับผม
เอา
เห็นพร้อมกันทั่วประเทศมื้อนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
อึ๊บเอาเท่า
มาแล้ว
ครับ FC ครับเบิ่งเอาครับ FC ครับบาทนี่
เอา
เอาครับ FC เห็นไปพร้อม ๆ กันนะครับเนาะป้าทุกหัวใจเต้นตึบๆอยู่ขนาด
จับมือกับชันได้พี่น้อง
เออเห็นชัดเจนเนาะครับเนาะ
ไป
เฮ้ย
ยังล่ะ
ไปยัง
ไม่ยัง
เลขงามเถอะ
ที่ห้องเสียงหลงเส้น
เออถือใจมัน
ตัวเจ้าของซ่องเองก็บ่เห็นด้วยกันพี่น้อง
โอ้
เขามาเห็นมื้อนี้กัน
เออ
เอา
ปัดโท
บอกแม่บ้านเจ้าอย่าหาเปิดได้อสนอก
โอ้
กำชับเลย
ถ้าไปเปิดพร้อมกัน
ต้องให้ FC เบิ่งก่อน
แม่น
โอ้ครับผม
แม่บ้านสิคุ้มเปิดอย่าเปิดเด็ดขาดสนอก
อย่า
อย่าไปแตะ
อ้าวพี่น้อง
ครับ
เห็นกันทั่วประเทศ
เห็นกันไหม
เห็นกันทั่วโลกครับ
เห็นเหมือนกัน ได้พร้อมกันโอ้ยมือกับสันครับพี่ครับผมมึงเรา
ตัวเลขแนวทาง
ครับ
9
ครับ
4
ครับ
1พี่น้อง
อืม
941เอาครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะแต่ละช่องแต่ละช่องครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
เก้า
941
อืม
เห็นความกันเบิด
เอา 941พี่น้อง
ทั่วประเทศ ครับผม
แมน
เนาะเปิดมาแล้วซอง50,000
โอ้ยมือคือสั่นเลยพี่น้อง
ครับผม
โอ
ทั้ง
รอบก่อนว่าสั่นไปนี่เด้
้
นี่
เจ้
รอบนี้คือตื่นเต้นเดี๋ยว
ว่ามันถิ ว่ามันถิสามตัวตึมคือว่าอันตี
โอ้ยมือกับสั่นโทษโทษโทษโท้ษโทษไปแล้ว
โอ ผู้ เพิ่นไปเอาซองมากกับสั้นแล้วพี่น้อง
ครับผม
อืม สั้นแล้ว
โอ้
เห็นไหนสัตว์เนี่ย
941
อืม
941ครับ FC ครับผม
ตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องปะ
แต่ว่า FC กับขั้นบ่มั่นใจกับไปตัดเหรียญ2ตัวด้วยครับด้วย
อื
FC ครับผมแต่ว่าเพิ่นว่า
ม
ไม่มาภายใน3ตัวนี้ไม่เอาเงิน
บ่มา
ครับผม
ภายในสามตัวนี้ ขึ้นเงินคือเก่าพี่น้อง
ครับผม
อ่า
แต่ว่า FC ก็ไปสลับเอาอยู่หันละครับอาจจะเป็นโต๊ดก็ได้มันบ่ล่ะ
เขามีบทเรียนเหรอเด้
ฮะ
ว่า
เขามีบทเรียนแล้วงวดที่ผ่านมานะ
อ่า
ซื้อโพดมันต่ำต่อ
โอ้
ซื้อโพดมันต่ำต่อพี่น้องเพิ่นให้มาสามตัวเป๊ะๆเลย
อืม
ลางคนกะ ทุ่มหน่อย
อืม
โยมใช้สามตัวเสียเดียวเลยนะ
โอ้
อ่า
วันนี้ได้อยากให้พี่น้อง FC ทุกท่าน
อ่า
ใส่วิจารณญาณเอาเอง
ครับ
ครับผม
เพิ่นให้มาสามตัวนี่แหละ
อืม
มันคือสั่นเลยพี่น้องมันเขาก็เปิดเขาก็เห็นด้วยกัน
วันบ่ได้กินข้าวเช้าตี
เออ
บอกกินข้าวมาแล้ว
เลือก ที่วันเริ่มกินข้าวขึ้นพอดน้ำช่องไหล
เออ
941
ครับผม
อ่า
ตัดเหรียญน้ำในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ารอบก่อนแอดบ่ได้บอกพี่น้องให้ตัดเหรียญน้ำ
อืม
คือ
มั่นใจเพิ่นอยู่ก็คือสามตัวแน่นอนล่ะ
อ่า ครับผม
ครับ
ถ้าผู้ใดมักสามตัว ให้ไปพิจารณาสามตัว
หมุนเอาอยู่หันละ
หมุนนี้ไม่มีละ
เพราะว่าเพิ่นเป็นทั้งตรงทั้งตรงทั้งตด
แมน
อื
ครับผม
ถ้าไม่มาภายในสามตัวนี้
ม อืม
คืนเงิน
ครับผม
โอ
งวดที่แล้วก็โทรมาคืนเงินแต่จะหลังหวยออก
้ โอ้
แน่นอนได้พี่น้อง
ครับผม
ก็สิมั่นใจให้เพิ่นส่งมาเนี่ย
ได้ โอ้เพิ่นเบิ่งปั๊บปุ๊บเพิ่นโทรมาเลย
อืม
แม่นเพิ่นเอาง่ายว่าหวยออกแล้ว หัวบ่มีสามตัวเนี่ย
ครับ
เพิ่นโทรมาเลย
อืม